นางเอกดังมั่นใจ ดูแลคุณป้าด้วยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เกรดพรีเมียม Casoft
จริงๆแล้วก็เหมือนกับเป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่งของต้อมเลยล่ะ น่าจะสักหกปีที่แล้วได้ป้าแอต้องผ่าตัด น่าจะมีการพลิกหรืออะไรไม่รู้อะค่ะ แต่ว่าก็มีอาการถ่ายเป็นเลือด ซึ่งตอนนั้นก็ตกใจต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ตอนหลังนี่มาใช้ผ้าอ้อม โอ๊ยไม่ไหวมันเหนอะหนะมันกิน แล้วที่บ่นเยอะคือนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับปัญหาเกิดระหว่างวันตอนกลางวันทานข้าวไม่ได้ อารมณ์หงุดหงิด แล้วก็เป็นแผลอย่างที่บอกมันแผลมาจากการเกาน่ะ เออ
คัน
มันคัน มันเป็นแผล
คันก็ต้องเกา
บอกเลยว่ายายบ่นมาก แล้วเป็นไงคะ พอใช้ตัวใหม่ตัว Casoft ของเราเนี่ยนะคะ ดีไหม
ก็ ก็ดีครับ
มันไม่ระคายเคืองผิวของคุณยายด้วย ก็ผดผื่นก็คือหายไป แล้วก็สบายซึมซับได้ดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
ใช่
ที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าที่ต้องใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ขอแนะนำเลยค่ะ Casoft หากคุณได้ใช้ Casoft นะคะ ก็จะเหมือนคุณเนี่ยนะคะ ได้มอบสุขภาพดีๆ ให้แก่ท่าน ต้อมจึงมั่นใจที่จะให้คุณป้าเนี่ยใช้ Casoft อย่างหมดใจเลยค่ะ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เกรดพรีเมียม Casoft สามแพ็คราคาพิเศษ ไซส์ M คูณสามราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ไซส์ L คูณสามราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาท ไซส์ เอ็กซ์ แอล คูณสามราคาเพียง แปดร้อย บาท จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาททุกออเดอร์